พ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้คือส่วนแรงบันดาลใจนะ จากที่เมื่อก่อนเนาะบุษราคำจันดำมันแพงมากใช่ไหมล่ะไปหาซื้อมันก็แพง ซื้อด่างน้อยมามันก็ไม่ด่าง ซื้อด่างมากมามันก็ตาย ด้วยที่ว่าเราเลี้ยงไม่เป็นหรือว่าดวงเรายังไม่มีก็ไม่รู้นะ ก็ถามว่าเดี๋ยวนี้เลี้ยงยังไงก็เลี้ยงเหมือนเดิมจ้ะแต่เขาก็ไม่เป็นไรนะยกยอดเขาก็ยังรอดอยู่จ้ะ อันนี้จันดำด่างนะ และอีกนี้มังคุดจ้ะ มังคุดที่เรากินแล้วเนี่ยผึ่งให้แห้งนะแห้งก็ได้ไม่แห้งก็ได้แต่แห้งก็ดีนะเอามาใส่นะ เปลือกมังคุดที่เรากินเนื้อไปแล้วอะเอามาใส่สารฝาดฝาดเนี่ยมันจะทำให้บุษราคำหรือจันประกายดาวหรือจันอะไรนะ จันดำอะไรเงี้ยไม้พวกเสน่ห์จันเนี่ยมันจะดึงสีออกมาจ้ะ จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะหรือว่า คิดไปเองก็ไม่รู้อันนี้มาใส่ได้ วันก่อนใส่ไปเที่ยวหนึ่งแล้วแล้วก็เอามาลองใส่ใหม่ เหมือนสีมันจัดขึ้นนะจ๊ะเหมือนสีมันแจ่มขึ้นน่ะ เห็นไหม สวยงามมากเลยเห็นไหม สวยมากสีสวยมากอะจ้ะเนี่ยดูเนี่ย แม่จ๋าพ่อจ๋าดูนะสีมันคือสวยดีงามอ่ะดีงามอ่ะเนาะ ใช้คำว่าดีงามดีกว่า อันนี้ซื้อต้นลุ้นด่างมา หนึ่งด่างสองด่างสามด่างเพราะสี่กับห้านี่ไม่ด่างแล้วนะ สี่ก็พอมีบ้างนิดหน่อย สี่มีบ้างนิดหน่อยห้านี่ไม่สี่ไม่มีเลยห้ามีนิดหน่อยอันนี้ก็เลยเอาเปลือกมังคุดมาใส่อีกนะมาทดลองกันไปเนาะ เดี๋ยวรอใบใหม่ใบนี้ไม่ได้นะต้องรออีกใบหนึ่งจะดูซิว่ามันได้ผลจริงไหม สารอะไรก็ไม่รู้ที่มันฝาดฝาดแต่เขาบอกมันจะดึงสีจันเสน่ห์จันไอ้นี่ขึ้นมา ดูเนี่ย สีสวยมากเลยเห็นไหม ยายพินชอบเลี้ยงไม้ลุ้นด่างอ่ะกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าชอบจ้ะ ไม้ด่างมากไม่ชอบเท่าไหร่จะเลี้ยงไม่เก่งตายหมดจ้ะ ไม้ด่างมากเลี้ยงตายหมด จริงแต่ถ้าลุ้นด่างหรือด่างน้อยๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็มาด่างมั่งไม่ด่างมั่งมันก็ได้อยู่แต่ถ้าเกิดเราไม่มีฝีมือเราไปเลี้ยงด่างเลยอ่ะไม่รอดจ้ะ เราหมายถึงตัวยายพินคนเดียวนะ แล้วก็ใส่ไปต้นนี้ด้วยนะต้นนี้ต้นจันเงินน่ะจันเงินลุ้นด่าง จันเงินลุ้นด่างมาด่างให้ครึ่งหนึ่งว่าถึงเวลาหายไปแล้วซีดแล้ว ด่างไม่เสถียร มาให้ดีใจ อันนี้เหลืองมาไม่ใช่เหลืองอันนั้นนะเหลืองเฮ้องี้ไม่ใช่เหลืองบุษราคำนะใบเหลืองนะ เห็นไหม แยกหน่อไว้ใหม่โหสวยจังเลยเหลืองสวยจังเลยไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เห็นไหม และนี่ยอดจันเงินด่าง เขาก็มาให้ลุ้นมาให้ดีใจแหละแต่ก็ ใช้อะไรปลูกละยายพินกาดินก้ามปูขี้วัวขี้ควายธรรมดานี่แหละจ้ะแล้วก็กาบมะพร้าว มันเป็นความสุขนะอวด แล้วนี้จันดำแยกไว้ยกยอดไว้ตอนหนึ่งใช่ไหมล่ะ แยกแล้วใส่กระถางแล้วก็ใส่ขวดอย่างเงี้ยแล้วปิดไว้อย่างเงี้ยไม่เฉาจ้ะเนี่ยไม่เฉา แยกไว้ได้หลายวันละ3 วันแล้วปะ ไม่มีเป็นไรเลยนะ และอีนี้ ต้นนี้ไอ้นี่บุษราคำ ที่ว่าด่างเกินนะต้นบะเลอบะลาด่างซะจนเหลือต้นน้อยเดียวเห็นไหม ต้นสวยสุดในบ้านน่ะไปแล้ว บอกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม้ด่างอะโดนทุกที เจอไม้ด่างด่างสวยๆที่ไรโดนทุกทีเนี่ยถ้าด่างแบบเนี้ยเนี่ยด่างแบบเนี้ยเนี่ย มีวิธีแก้ไขไหมไม่มีอ่ะ แก้ไม่เป็นน่ะ เห็นไหม สวยงามมาก ความฝันนะความฝันนะ ความฝันว่าอยากจะมีสักจันดำ10แม่บุษราคำ10แม่ จันเงินสักแม่2แม่แล้วก็จันนาคสักแม่2แม่เพราะว่าได้ ไว้ถ่ายรูปให้ FC ดูถ่ายรูปสวยๆจะไปซื้อมังคุดอีกอันนี้ก็ลุ้นด่างอันนี้ของแม่แม่จองไว้แล้ว อันนี้ของแม่แล้วดูนะดูหนอนนะหนอนก็ช่างกินนะ ใบไม่ด่างก็ไม่กินนะเนี่ยดูเนี่ยสงสัยใบด่างจะอร่อยต้นนี้บุตรเหลือง ดูอะ ใบเหลืองกินหมดเลย เดี๋ยวจะไปบอกใครเขาได้ว่าเหลืองนะดูเนี่ยตัวหนอนยังอยู่ไหม เก็บก่อน สวยไหม อันนี้บุตรเหลืองอันเนี้ย เราจะยืนยันกับใครเขาได้ละว่าเป็นบุตรเหลืองหนูเอ้ยหนูก็จะกินต้นไหนก็กินสิลูก ใบที่ไม่เหลืองหนูก็เลือกกินไปสิลูกเขียวๆว่าลูก หนูก็ไม่ยอมกินกันหนูก็เลือกกินแต่ใบสวยๆ เห็นไหมนี่แหละมันคือความสุขของยายพินละความสุขของคนทำไม้ เนี่ยเขาเรียก safe zone ถ้ายายพินมี10แม่เมื่อไหร่นะ อย่าไปซื้อต้นใหญ่ๆมาจะซื้อต้นใหญ่ๆเราใช้เงินเยอะ ค่อยๆซื้อค่อยๆทำค่อยๆนั่นไปสะสมไป ต้นนี้ก็2 ปีแล้วนะเนี่ย2 ปีแล้วที่มาอยู่ด้วยกันเหลืองขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะสวย ใบนี้เหลืองไหมเนี่ยลูกเหลืองอยู่เนาะ เหลืองอยู่นะแบบเนี้ยน่าจะเหลืองนะ นี่แหละที่ยายพินอยากให้ FC ทำแบบมันจะได้มี safe zone มีที่นั่งเล่น เพลินๆน่ะ เพลินๆชิลๆเวลาเราเหนื่อยงานมาเราก็มานั่งทำของเรา จริงนะมันจะมีความสุขจ้ะ ยายพินจะบอกเลยว่ามันมีความสุขมาก และยิ่งการเลี้ยงไม้ลุ้นด่างนะโอ้โหอันนี้ กวักมรกตด่างเหลืองใบใหม่ขึ้นมาเหลืองดีจังเลย การเลี้ยงไม้ลุ้นด่างมันก็จะทำให้เรามานั่งคุยนั่งเขี่ยนั่งเขี่ยนั่งคุยอยู่นี่แหละ เห็นไหม safe zone จ้ะ สวยมากอยากให้มันเหลืองอย่างเงี้ยเนี่ย ได้เหลืองๆอย่างนี้สักครึ่งใบเนาะ มีคนบางคนบอกยายพินทำไมไม่ยกยอดให้แตกหน่อโอ้โห ก็อยากเห็นให้เขาเหลืองให้เต็มที่สิ ว่าจะได้สักแค่ไหนนี่เขาเข้ามาเยอะแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมเขาเข้ามาเยอะแล้ว เดี๋ยว อุ้ยวันนี้ไปหาซื้อมังคุดสักกิโลดีมั้งเนี่ยมังคุดเปลือกมังคุดมาใส่ มังคุดก็แพงจังกิโลนึง40 บาทนะ เอาเปลือกมังคุดมาใส่อันนี้เนาะ เนี่ย ลืมไปใส่ต้นอื่นหมดมาไอ้หนูแบ่งพี่เขากินมั่งนะลูกนะหนูจะกินเยอะเลยนะจันเงินนะหนูแบ่งพี่เขามั่งนะลูกนะ ให้พี่เขาด่างมั่งลูก ให้พี่เขาด่างมั่ง ถ้าต้นนี้ด่างนะแม่เอ้ย2 ปีละ ถ้าต้นนี้ด่างนะ ทำอะไรเหรอก็จะขายไง แบ่งขายกินมั่งถอนทุน ซื้อมาแพง ไม่ใช่ว่าต้นนี้ด่างแล้วแม่เอ้ยจะเก็บไม่ใช่ถ้าด่างก็ต้องขาย เอาเงินมาทำทุนไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน สวยไหมจ๊ะ แม่จ๋าดูนะมันสวยจริงนะ แต่บางคนเขาก็บอกว่าต้นนี้มัน เป็นบุษราคำอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกยายพินก็เรียกไม่เป็นเป็นจันแดงจันอะไรเขาบอกหูใบมันไม่เหมือนบุษราคำ ยายพินก็เลยไม่รู้เพราะหูใบมันชิดเนี่ยเห็นไหม ยายพินก็ดูไม่เป็นหรอกบอกตรงๆเลยว่าไม่เก่ง ไม่ใช่ไม่เก่งหรอกไม่รู้ภาษาด้วยจ้ะ เนี่ย บอกต้นนี้หูใบมันชิดมันไม่ใช่บุษราคำธรรมดาเป็นจันอะไรก็ไม่รู้ แต่คงไม่ใช่จันอังคารพุธหรอก ว่าถ้าสวยก็สวยขี้แตกขี้แตนเลยแต่ถ้าไม่สวยก็ขี้เหร่ขี้เหร่อะ นี่ก็คงจะอยู่ในหมวดขี้เหร่เนาะ เขาบอกหูใบมันไม่เหมือน ไอ้นี่บุษราคำ ไอ้เราก็ไม่รู้หรอก เนาะ ก็พูดไป พอเขาบอกก็ฟังเขา อะแค่นี้แหละนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าด่างเมื่อไหร่จะถ่ายให้ดูจ้ะ ถ้าสวยเมื่อไหร่จะถ่ายให้ดูจ้ะ